หมอลำใจเกินร้อยเดินทางมาพร้อมกับผู้ให้การสนับสนุนหลักของลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยฤดูกาลที่10ครับ บริษัทเทวดี้ดีไลท์ครับสื่อโฆษณาและประชาสัมพันธ์กิจกรรมการตลาดทั่วประเทศครับ ปุ๋ยตากาตาย ยาหม่องน้ำเสียงเพียวอิ้ว ใช้ดมใช้ทาเพิ่นว่า มื้อนี้ลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยเดินทางครับ เพื่อที่จะไปเตรียมพร้อมทำการแสดงในวันพรุ่งนี้ครับ ที่วัดบ้านเชียงยืนตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ กับหมอลำใจเกินร้อยเต็มวงเต็มโชว์มวนซอดแจ้งครับ มืออื่นด้วยครับแม่พรุ่งนี้นะครับ เจอกันที่จังหวัดอุดรธานีตอนนี้ทีมงานกำลังเดินทางครับ แม่แตงก็มาส่งทีมงานแล้ว คนสวัสดีคนสวย เต็มวงเต็มโชว์กับหมอลำใจเกินร้อยนะครับมื้ออื่นงานแรกแหกหมานงานหมันเงินหมันค่ำ จังหวัดอุดรธานีเบิงกอนมูครับ ไปก้อนนั่งหนาไปซ่าบ่ได้เบิงเพราะว่าสนามวัดแห่งนี้แคบ ฉะนั้นเตรียมพร้อมในการไปฟังล่ำมืออื่นนะครับ ไปเต็มวงนะครับคาราวานความมวลความซืนนะครับ ไปเต็มวงทั้ง น้องนางหางเคียงโกขาขาวเย้าขลาด สิไปเต้นพรึบพรับพรึบพรับขึ้นแมงทับบินเซินใส่กันนะครับ ให้พี่น้องได้มวนซืนโฮเซลนะครับ ในวันพรุ่งนี้ได้เบิงโชว์พร้อมได้เบิงตลกแล้วก็ได้เบิงล้ำเลืองต่อก่อนทำนองขอนแก่นพร้อม สนามวัดบ้านเชียงยืนนะครับตำบลเชียงยืนอำเภอ เมืองจังหวัดอุดรธานีครับ นะครับกำลังอันนี้พระเอกอาร์ตกำลัง นะครับจอจัน นี่จะเป็นแดนเซอร์พี่น้องแดนเซอร์ผู้หญิงผู้ชายนะครับอย่างละสอง นะครับผู้ชายสองคันผู้หญิงสองคันแล้วก็อาจารย์นักดนตรีกับหมอลำอีกคันหนึ่งส่วนมากหมอลำจะเอารถเดินทางไปเองครับ จะเอา รถออกเดินสายเอาเองนะครับหมอลำกาซี บอกบ่ได้คือรถบัสหลาย ถ้าผู้ใดคือรถบัสนี่คือประหยัดเงินครับแม่นะครับ เพราะว่าการเดินทางแต่ละวันขั้นต่ำ200 กว่ากิโลเนาะนะครับ น้ำมันก็แพงพร้อมนะครับ ถ้าผู้ใดคือรถบัสนี่ประหยัดเงินครับ กำลังออกเดินทางครับกำลังเตรียมพร้อม อันนี้ก็ดีสติกเกอร์ใหม่เมื่อวานนะครับ วันนี้ก็มาติดอีกคันหนึ่ง นะครับ สติกเกอร์ก็ยังบ่ทันเบิดนะครับเพิ่นก็ทยอยติดไปเรื่อยๆ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นะครับ เมืองอุดรเด้อมืออื่นครับ พรุ่งนี้อุดรธานีนะครับ เบิ่งใจเกินร้อยซอดแจ้ง ไล่สด เดี๋ยวสิพาขึ้นเบิงเครื่องรถบัสอันนี้รถบัสเบอร์2ครับจะมีเครื่องหมายบอกนะครับรถแต่ละคันก็จะมีเครื่องหมายเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เพื่อที่การเช็คนะครับไม่ว่าจะเป็นการเช็ค การเติมน้ำมันการเช็คจำนวนบุคลากร การเช็ค หลายอย่างครับหลายสิ่งหลายอย่างถ้าว่า มีเกิดปัญหานี่ก็ซิฮู้นะครับว่ารถบัสเบอร์ใดเบอร์ใดนะครับพี่น้องก็จะทำเครื่องหมายไว้นะครับส่วนรถบัสหมอลำก็จะเป็นฟังข้างพุ่นนะครับ รถนะครับรถฉากรถขนรถไม่อัดรถนั่งร้านรถจอรถหยังจังซี่นะครับพี่น้องนะครับเพื่อที่ให้ง่ายต่อการเช็คนะครับ พอหน้าป้ายเลย เขาสิไปพร้อมกันหรือเปล่า ไปก้อนรถ นะครับ เมื่อคืนนี่มวนบอ แม่มาฮอดกันไปได้นอนกันไป นะครับ บอลนุ่นกับสีนางรถขั้วประจำรถประจำตำแหน่งพอขั้ว นะครับเพื่อที่จะไปจ่ายตลาดนะครับไปจ่ายตลาดซื้อกับเขาซื้อเครื่องค่ายอหรือ แลน นะครับรถครัวจะเป็นรถ standby หนางานนะครับบอลนุ่นกับสีนางขั้นนี้นะครับไปฮอดหนางานซาออกที่หลังไปฮอดซาเพราะจะต้องไปจ่ายตลาดนะครับกสิเห็นบรรยากาศการไปจ่ายตลาดนะครับในช่วงการ on tour นะครับไปตลาดนั่นตลาดนี้ ไปเห็นข่อยกระทักข่อยน้ำเด้อ นะครับเมื่อทองอุดร เห็นข่อยกระทักข่อยน้ำเด้อ นะครับ ปีนี้300กว่าชีวิตครับเบื้องหลังนะครับเฉพาะคอนวอยนี่ก็100กว่าแม่ คอนวอยปีนี้หลายหลายสมกับเป็น10 ปีหมอลำใจเกินร้อยหลายอีหลีข่อยยังเงินหัวหน้าอยู่แล้วเอาเงินใส่มาจ่ายลูกน้อง ในที่งานหลายหลายหลายอีหลีเบิ่งเมื่อคืนนี่ น้องๆเพิ่นเต้นกันเนาะวันนั้นไปอัดคลิปป้าดจนเบียดกันก็มี หลายคักหลายแน่แม่ปีนี้อลังการครับฉากแสงสีเสียง นะครับตื่นตาตื่นใจทุกระบบไม่เบิดทุกระบบนะอันนี้จะเป็นรถพระนะครับพอกาดำจะเป็นคนขับอันนี้จะเป็นรถนั่งร้านนะครับทีมนั่งร้านหัวหน้านั่งร้านขับนะครับ ในข้างในก็จะมี นั่งร้านทั้งเบิดอุปกรณ์นั่งร้านนะครับ รถบัสเบอร์ซีก็จะเป็นรถของแดนเซอร์ผู้ชายนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นรถแดนเซอร์ผู้ชายนะครับ เราจะไปเติมน้ำมันที่ปั๊มหน้าปั๊มปตท.มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ